ได้แล้วจ้ะซาลาเปา
อืมของฉันไส้หมูสับ งานปัง
อุ๊ยคำทำนายของแกเหรอ
อืม นี่เหรอซาลาเปาเสี่ยงทาย แล้วคำทำนายมันจะใช่จริงๆไหมอ่ะพี่ปุ้ย
ก็เล่นเอาสนุกสนุกอ่ะคิดว่าจริงไหมล่ะ
จริงก็แย่แล้ว ฉันเพิ่งตกงานมา จะมีโชคเรื่องงานได้ยังไง
มันก็อาจจะหมายถึงงานต่อไปก็ได้นะ
ฉันยังไม่คิดหางานใหม่อ่ะ อยากพักอยู่
เออพี่ปุ้ยแล้วพี่เป็นคนใส่คำทำนายไว้เองเหรอ
เปล่าอ่ะฉันรับมาเห็นว่ามันแปลกดี
งั้นฉันขอลองบ้างละกัน นินทา
คำทำนายแบบหวานแห เรื่องนินทาใครก็เจอได้ทั้งนั้นแหละ
เออพี่ปุ้ยแล้วเคยดูคำทำนายของตัวเองบ้างไหม
ฉันซื้อมาขายนะไม่ได้ซื้อมากิน
โว้ย คิดอะไรมาก คำทำนายหลอกเด็ก อืม
ได้แล้วค่ะ
ถ้าข้อความมันขยายความสักหน่อยก็คงดีเนาะพี่เนาะ
ถ้ามันยาวกว่านี้เขียนลงไปลำบากอะสิ
ก็คราวก่อนที่ฉันได้คำว่านินทา
ทำไมล่ะไปได้ยินใครเขานินทามา
ก็เจ้านายฉันนะสิ
เจ้านายทำไมอ่ะเจ้านายนินทานิวเยียร์เหรอ
เปล่าเจ้านายมาได้ยินตอนที่ฉันนินทานะสิสวยจริงๆ
ขอโทษนะครับ ใส่อะไรลงไปในซาลาเปาเหรอ ผมเกือบเผลอกินเข้าไปดีนะเห็นก่อน
ขอโทษทีค่ะฉันลืมบอกไปอะว่ามันเป็นซาลาเปาเสียงทายมันจะมีคำทำนายอยู่ในนั้นนะคะ
นี่เชื่ออะไรไร้สาระแบบนั้นด้วยเหรอ
พี่ปุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย ฉันได้งานอะงานดีด้วย ต่อคำทำนายเป๊ะเลย
ว้ายจริงเหรอนั่นไหนแกบอกว่ายังไม่ได้หางานแล้วได้งานได้ยังไงอะ
เออนั่นสิยังไงอะ
ก็เมื่อวานอะญาติฉันที่ทำบริษัทต่างชาติเขามาหา แล้วพอรู้ว่าฉันตกงานนะ เขาก็ชวนฉันไปทำงานด้วย เงินก็ดี สวัสดิการก็ดีด้วยนะ
โอ้ยดีใจด้วยนะ
งั้นฉันขอซาลาเปาเสี่ยงทายเพิ่มอีกอันนึง ฉันอยากรู้มันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
ได้เลย
อ๋อมัวแต่เมาเพลินฉันไม่รู้เลยว่าของฉันได้อะไร ระวังหมู
ฮะ ระวังหมู เขียนแบบนั้นเหรอ
ใช่ มันเขียนว่าระวังหมูจริงๆ ตลกอ่ะ ไง หมูจะขวิดฉันเหรอ
ของปีใหม่แป๊บนึงนะ
คำทำนายแปลกดีเนาะ
นี่จ้ะของปีใหม่ ลองดูนะว่าได้อะไร
เงิน เงินอะไรอ่ะ มันดีหรือว่ามันร้าย
นั่นดิ เงินอะไร เงินหายหรือได้เงิน
อืม ฉันลืมไปเลยอ่ะ ลืมตรวจหวยตั้งแต่เมื่อวาน เฮ้ย ฉันถูกเลขท้ายสองตัว
เฮ้ย ดีใจด้วยนะ
ข้าวหมูกรอบร้านนี้อร่อยเนาะ อืม หิวแรงเหรอแก กินไม่ปล่อยช้อนเลยอ่ะ
หิวสิ อดมาตั้งแต่เช้า ตั้งใจจะไดเอทซะหน่อย
อย่ารีบกินสิ เดี๋ยวสำลัก เออ ว่าแต่แกคิดว่าเรื่องซาลาเปาเสี่ยงทายนั่นมันเป็นเรื่องจริงไหมวะ นิวเยียร์เป็นไร
โอ้ติดคอ
โอ้ แก หรือว่าเรื่องซาลาเปาเสี่ยงทายนั่นที่บอกว่าให้ระวังหมู
ต่างชาติให้โชค มันจะจริงเหรอคะ หนูไม่รู้จักชาวต่างชาติสักคน
มันเป็นคำทำนายในอนาคตอ่ะ
แต่หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะคะ แต่ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นแนวทาง เดี๋ยวหนูจะไปฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มอีก หนูสแกนแล้วนะ
จ้า กินหมดเหรอคะ ซื้อไปตั้งหลายลูกเชียว
ฉันไม่ได้กินหรอกค่ะ แค่จะเอาคำทำนายน่ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ซาลาเปาเสี่ยงทายนี่ขายดีจัง รับมาเพิ่มอีกดีกว่า
อย่าให้ยืม มะเดื่อโทรมาทำไมอ่ะ หรือว่าจะยืมเงิน ไม่ให้ยืม ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
เอาอะไรวะ ยังไม่ทันพูดอะไรเลย มันรู้ได้ยังไงเนี่ย จะยืมเงิน
ฮะ ครบซ้อน
รอนานไหมครับ
นี่แกครบซ้อนใช่ไหมไอ้
ครบซ้อนอะไรอ่ะ พูดอะไรเนี่ย
ของใหม่ ทีนี้ฉันก็รู้แล้วว่าฉันต้องทำไง คำทำนายบอกว่าของใหม่มันดีกว่า เพราะฉะนั้นเลิกกันเถอะไอ้
เดี๋ยวดิ อะไรวะ
ก็อร่อยดีเนี่ย กินร้อนๆน่าจะดี
แม่ค้า เอาซาลาเปาลูกหนึ่งกินเลยครับ
ระวังนะคะ
ครับ อ๋อล้อประมาณเนี้ยผมจับได้
ไม่ใช่ค่ะ ฉันหมายถึงข้างในอะใส่แคปซูลคำทำนายไว้ค่ะ
บอกเลิก
ไม่ทันแล้วครับเพิ่งโดนบอกไปตะกี้เลย
อุ้ม เอาจริงดิ จะหางานใหม่จริงเหรอ
นี่ ฉันตัดสินใจแล้ว แล้วคำทำนายก็บอกฉันแล้วด้วย
อุ้ม นี่แกเชื่อเรื่องคำทำนายพวกนั้นด้วยเหรอ
ก็นี่ไงเขาบอกว่างานใหม่ มันอาจจะแนะนำว่างานใหม่อาจจะดีกว่าก็ได้
อุ้ม แกคิดดีๆนะ
ฉันไม่ทนแล้วกับที่นี่ หัวหน้าอะไรก็ไม่รู้งี่เง่าประสาททำตัวเหมือนประจำเดือนมาทุกวันน่ะ เดี๋ยวถ้าฉันได้งานใหม่เมื่อไหร่นะ ฉันจะไปลาออกเลยคอยดู
ลาออกเลยก็ได้นะคะ งานใหม่อาจจะรอคุณอยู่
ของอร่อย
น่าจะหมายถึงเพราะได้กินซาลาเปาลูกนี้หรือเปล่า
ซาลาเปาเธอทำชีวิตฉันพังอ่ะ มันทำนายว่าฉันจะถูกคนที่คุยอยู่เนี่ยคบซ้อนและให้ฉันหาคนใหม่ เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้น และฉันก็ไปบอกเลิกเขา แต่ฉันก็เพิ่งรู้ว่าเขาไม่ได้คบซ้อนอะไรเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับซาลาเปา
ก็ซาลาเปามาเป็นคนทำนายไง ไหนให้หางานใหม่และชีวิตจะดีขึ้นแล้วยังไงฉันถูกไล่ออกแถมยังหางานใหม่ไม่ได้อีก
แต่คำทำนายเขาก็ไม่ได้บอกยาวขนาดนั้นนี่เธอตีความไปเองมากกว่าไหมอะ
นั่นดิ แล้วอีกอย่างเธอเอาคำทำนายพวกเนี้ยมายึดเป็นหลักดำเนินชีวิตเหรอถามจริง
ทุกอย่างจะดีจะแย่ก็อยู่ที่ตัวเองนะมีสติหน่อย
ก็เห็นคนอื่นบอกว่าคำทำนายมันตรงนี่
ถ้าเธอซื้อซาลาเปาสองลูกเปิดมาเจอคำทำนายคำว่าสมหวังกับผิดหวังเธอจะตีความว่ายังไงเมื่อความหมายมันมีสองทาง
ก็ เออมันก็อาจจะสมหวังเรื่องนึงผิดหวังเรื่องนึงก็ได้อะ
เธอจะตีความยังไงอ่ะมันก็ได้หมดแหละแต่ไม่ควรเอามันมานำทางชีวิตขนาดนั้น สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับเธอไม่ได้เกี่ยวกับคำทำนายหรือแม่ค้าซาลาเปาอย่างฉันเลย
ได้คำทำนายดีอ่ะเราก็สบายใจแต่ถ้าได้คำทำนายไม่ดีเราก็ระวังไว้
อืม ฉันขอโทษนะฉันขาดสติเองอะ
ไม่เป็นไร
ฮัลโหลค่ะแม่ อ๋อค่ะ ค่ะ แม่บอกว่าจะซื้อกุ้งมาทำต้มยำกุ้งให้
หืมนี่สินะคำทำนายที่ว่าของอร่อย
อุ้ยดีอ่ะไหนฉันขอลองเปิดบ้างขอลูกนึงจ้ะ
โอเคจ้ะ ระวังร้อนนะ
คนดัง ฉันจะได้เป็นคนดังแล้วอ่ะ
อุ้ยหรือว่าจะได้เป็นดารา
จะได้เป็นดาราแล้ว
ทำไมฉันไม่เห็นได้อันดีๆบ้าง
มาเว้ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ตายเว้ย ไปสิ
ฮัลโหลคุณตำรวจคะ มีคนเมายาจับเพื่อนฉันเป็นตัวประกันค่ะ
เงียบเว้ย
ขณะนี้นะครับมีคนบ้าจับคนเป็นตัวประกัน
อุ้ยนักข่าวกำลังมา
ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยฉันไม่ได้อยากจะดังแบบนี้
รอดตายหวุดหวิดเหยื่อบ้าคลั่งถูกจี้จับเป็นตัวประกัน
เห็นคลิปสัมภาษณ์ยังออกข่าวไปทั่วเลยนะ
ฉันก็นึกว่าฉันจะไม่รอดแล้วน่ากลัวมากอยู่ๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้ไม่คิดว่าคนดังอ่ะจะหมายถึงดังแบบนี้
พี่ปุ้ย ทำไมของฉันไม่เห็นได้คำทำนายดีๆบ้างเลยอ่ะมีอันที่ไม่มีคำทำนายบ้างไหมฉันไม่อยากเปิดดูแล้ว
มีจ้ะ จริงเหรอคะ ดีใจด้วยนะ
ไม่คิดว่าฝึกภาษาอังกฤษเป็นนิดเดียวจะได้งานที่ดีกว่านี้ค่ะ และคนสัมภาษณ์งานก็เป็นชาวต่างชาติเหมือนกับคำทำนายที่ทำนายไว้เลยค่ะ
เป็นเพราะแป้งอะฝึกฝนเรียนเพิ่มเติมมากกว่า ลำพังแค่ซาลาเปาจะไปช่วยอะไรได้
ไม่รู้สิคะ หนูว่ามันแม่นดีนะ วันก่อนซื้อไปหนูเจอคำว่าเนื้อคู่ เนี่ย หนูได้หนุ่มมาด้วยนะ
โหจริงเหรอ ขอให้เป็นเนื้อคู่จริงๆนะ
งั้นหนูไปก่อนนะคะพี่ เดี๋ยวแวะมาใหม่
วันนี้เอาไส้อะไรดีคะ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ หยุดนะ
อยู่นิ่งๆ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ทำอะไรอ่ะ อยากกินแล้วทำไมไม่บอกกันดีๆ
หุบปาก เงียบซะ หลงผิด หยุด คิดใหม่ พยายาม กลับตัวกลับใจ คุก อะไรวะ
นี่ เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ตัวเองนะ ทำดีก็ได้ดี ทำไม่ดีก็รับกรรม
แกเป็นใครวะ ไม่ต้องมาสอนเลย ในเมื่อไม่มีคำทำนายดีๆ ชีวิตฉันก็มีอะไรเฮงซวยไปมากกว่านี้แล้ว เอาขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ปล่อยดิ ผมขอโทษครับ พยายาม
เชิญครับ
สงสัยได้เลิกขายซาลาเปาจริงๆแล้วมั้ง
ขออันที่มีคำทำนายชิ้นหนึ่งค่ะ
เออขอโทษนะคะ ฉันเลิกขายแบบที่มีคำทำนายแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ ฉันยังไม่ได้อันที่ถูกหวยเลยนะ
เรื่องโชคชะตามันก็อยู่ที่เรานี่แหละค่ะ อย่าให้คำทำนายมากำหนดชีวิตเราเลย
อืม เสียดายจังเลยค่ะ งั้นเอาอันธรรมดาก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ้าว นี่มันซาลาเปาเสี่ยงทายเหลืออีกลูกนี่ รักแท้เหรอ
เอาซาลาเปาลูกหนึ่งครับ
ได้ค่ะ